โอ้ดอกไม้งามงาม
ไป
ไปนี่ไหนคุณไปคุณบอกไปไป
เออไป ไปไปไปที่ไหนไปที่ไหน
น้องไป พวกนี้ใช่
เอาเลย
แกบุ๋ม เมื่อยบ่
เฮ้ยจิ๊บจิ๊บทุกคนอันนี้กับ จุดเริ่มต้นซื่อๆ
จำบุมเก็บเจียว ข้าวมันสุกแล้ว
เข้าเข้าหน้าเฮานะมือจะเกี่ยวเลยเด้
ผัดยำเก็บเจียวโอ้มันหอมเลยนะ
หอม
กินสดชื่น
อืม
เป็นอะไรความรู้สึก มา อันนี้เขานั่งพักเนาะทุกคน เฮ้สิตายแล้ว
ตำมะฮุง มะฮุงจะใช้ตำมะฮุง
เอามาหุ้งวะเอาพอดีแต่เอาแต่เอามาหุ้งไปแล้วก็เอาหน่อไม้
มาได้หนึ่งเส้นทาง
จังได เมื่อยบ่ เมื่อยหลาย
ในเดี๋ยว
จิบจิบเนาะ คุณ ทาง อันนี้ ยังบอกอันนั้นเนาะก็จะว่าหนึ่งส่วนสาม
อืม
แต่ว่าเขาก็ยังสู้อยู่เพราะว่า
สู้นะ
สิ่งสวยงามอยู่ทางหน้าเนาะ
เออมีมีเป้าหมายอยู่นะ
เขาก็ต้องอด ต้องอดเกาเงียนเขาจะได้ทอนคำ แต่ตอนนี้ดักออกคือ เบิ่งแม่ขาป่าปากไหลเบิ่งไหม แม่นเบิดนี่ เฮ้เมื่อย
เมื่อย
ลาดให้แน่เด้อ เออไปฮอนทันลาดให้แน่
อ่ะ
เอา
นี่ได้สุกไร
เขาฮอต
กันมาเนาะกินตัวนี้ซ้ำเมื่อยกิน
เขาฮอตแคมทางแต่ว่าเขาเจอมาหู
เอาได้ป่ะไอ้
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เอาเงินให้ได้ป่ะ
เอาเลย
เจ้าของเขามาอยู่ <laughs> สิว่าสิบ่แม่นเจ้าของ
ได้
ซื้อเลย สองร้อยกว่าละขึ้นมาทางนี้
โอ้
เออขึ้นมานี่แล้วก็นอนกลางคืน
โอ้โห
นอนนอนที่ใส่
แม่ค่อยทักข้อความได้บ้างไหม
นอนตัสวาขึ้นนอนภูผานั่ง
มันมีวันนอนว่ะ
เนี่ย
อ๋อนอนกลางเต็นท์
จะมาตั้งแคมป์
เอาเต็นท์มากางอ่ะ
อันนี้เขาฮอดประมาณครึ่งทางแล้วทุกคนอันนี้อ่าเป็นไอ้ผู้นำทาง ซึ่งว่าพวกเขาก็ได้
อันนี้ก็มาอีกกลุ่มหนึ่ง
นั่งพักมาหนึ่งเมื่อยเวียนหัว
มา ขึ้นเมื่อนอนตัสวา
ก็ไหวฮอดแคมทางแล้วแล้วถ้าฮอดพูนเราสิอัปเดตอีกทุกคน เตรียมติดตาม อี พี ต่อไป
กล้วยจุดแรก
อาจจะเพียกับมือได้เป้
บริถั่วได้
เอาเพื่อนเลย
สวยจังเลยทุกคน
ตกไปนี่ลงมันลงน้ำขนาดบริถั่วอะไรได้
อย่าฟ้าวเข้าไปจะสวม
ลงแม่ลงแม่อย่าฟ้าลง
งามงามค่ะ
ไม่ผัว
ตอนนี้เราฮอตตัดอ่าตัวที่หนึ่งแล้วนะทุกคน อ้าย ไม่ไหว โอ้ดอกไม้งามงาม
ลงไปปะ
ไปนี่เลยคุณไปคุณบอกไปไป
เออไป ไปไปไปที่ไหนไปที่ไหน
ลงไป ตรงนี้ใช่คน
นี่ก็เกี่ยวอ่ะ
พร้อมแล้ว
นะ
โอ้ยเหนื่อย
โอ้มีมือกล้องไหมครับใครตีชนะ
นี่เนาะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นตาดอ่าตัวที่หนึ่งเนาะ ซึ่งว่าอ่า ยังบ่เปิดเพราะว่ายังประมาณอีกสองสามตาดแต่เขาจะอันนี้เขาก็นั่งพักแล้วก็ประมาณเขานั่งประมาณสิบนาทีนี่แหละถ่ายรูปเนาะ แล้วเขาจะเดินทางต่อทุกคนเขาจะอัดวิดีโอให้ทุกคนเบิ่งอีกแล้วก็ไปเจอกันอยู่ตาดต่อไปเด้อ เขาจะเดินทางต่อเนาะ อันนี้มันตัดที่หนึ่งตัวเขาไปมั้ง
มาละ
ตัดที่สองมันตัดอย่างไร
บ่จื้อเลย แต่ตัดที่สามเหมือนจังแมนโตเขาอยากไป
เฮ้อทุกคนให้ทุกคนเบิ่งทางดู ตายตายตาย อันนี้เออมีแต่ต้นตาวทุกคน เป็นต้นเลย
อยากมีสไลเดอร์ยาวๆอ่ะ หนักนั่งตั้งแต่นี้ลงไปเลยวะ
หมดแล้ว
ได้ได้ได้
แค่เดียว หมดแล้ว อ่ะลงมาว่ะ อ่ะลงมาว่ะ
ลงไปแล้วเดี๋ยวเสียลงไปให้
ลงไปดูดู ลงไปพูด พูดไปเลย และนี่ก็เป็น จุดที่สองเนาะที่ว่าเขาได้มาฮอดเดินทางมาฮอดทุกคน งามแฮง ถ่ายรูปกันเนาะ เออยี่นี่ก็ได้ผมอยู่
มันน้ำหมดทำไม
เออเออเอออ่ะค่ะ
น้ำเย็นเย็น
เย็นเนาะ อ้าว
กินข้าว กินข้าวมา ไปกินข้าวอย่างนั้นทุกคน
อันนี้ล่ะ โอ้เขาเจ้าน่าจะไปอยู่อัน อยู่สวนทันท่ากันแหละ
อันนี้เป็นตาดชั้นที่สองเนาะทุกคน น้ำโคตรเย็นเลยแล้วก็น้ำสะอาดน้ำเขียว ตอนนี้ทุกคนกำลังอาบน้ำแล้วก็ถ่ายรูปอยู่เนาะ นี่ ชั้นที่สามก็คนหลายเนาะเขาได้ถ่ายบนเดียวแล้วก็เขาก็ลงมากินข้าวอยู่นี่เนาะหลังจากนั้นเขาก็จะได้ กลับแล้วเนาะทุกคน Let's go ไปกันต่อ เดี๋ยวเราจะเข้าไปถ่ายรูปเพราะว่าเสียงแหงจะบ่ได้ยินเนาะ เดี๋ยว อี พี ต่อไปเราจะมาจบอยู่ที่ตาดเอ่อซาวาอยู่สั้นถึงเพราะว่าเราจะได้ไปอีกเพราะว่านี่เป็นจุดที่สองแล้วทุกคนแล้วก็คลิปนี้ขอให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เด้อเดี๋ยวติดตาม อี พี ต่อไปเจอกันบ๊ายบาย